สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนนะครับ ผมออฟธนวัฒน์และ
ปอกันทวิทย์ครับ
ครับ ผมสืบทราบมาว่าที่ชุมชนแห่งนี้นะครับ มีสินค้าอย่างหนึ่งที่น่าสนใจอย่างมากเลยครับ
ครับก็ชุมชนแม่ปานนั้นเขาร่วมกันทำสินค้าอย่างหนึ่งจนกลายเป็นสินค้าโอท็อปและขึ้นชื่อของที่นี่มากเลยครับนั่นก็คือ
หมูแดดเดียวครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปพบกับชาวบ้าน และไปดูกรรมวิธีกันนะครับ ว่าหมูแดดเดียวที่เขาทำนั้นทำอย่างไร ตามพวกเรามาเลยครับผม
ครับตามมาเลยครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็ได้อยู่กับกลุ่มแม่บ้าน เจ้าของผลิตภัณฑ์หมูแดดเดียวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
หมู่แม่เขานี่เป็น แม่บ้านกลุ่มแม่บ้านของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาติปลอดภัยแม่ปานสันเกียงเจ้า
อ่าผลิตภัณฑ์หมูแดดเดียวนี้ความเป็นมาเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อมันมันมาจากที่ว่ากลุ่มเฮานี่เป็นกลุ่มที่เลี้ยงเลี้ยงหมูเยอะนะจ๊ะทีนี้เฮาก็เลยมีการมาต่อยอดผลิตภัณฑ์จากที่ว่าเนื้อหมูเฮาบางช่วงที่ว่ามันเยอะเฮาก็เลยเอามาแปรรูปให้มันเป็นผลิตภัณฑ์ให้มันเหมือนว่าเพิ่มการที่ว่าเราจะได้ขายหมูนักแหมหน่อยอะจ๊ะ
แล้วเคล็ดลับความอร่อยกับขั้นตอนการทำหมูแดดเดียวเนี่ยครับ มียังไงบ้างครับผม
จริงๆหลักๆมันก็คือเราต้องใจหมูที่สดใหม่จ้ะแล้วก็กลุ่มของเรานี่เป็นเป็นหมูที่เราเลี้ยงอย่างปลอดภัยนะจ๊ะ
ครับ
เราเลี้ยงเองนะจ๊ะหมูเราก็เลยเหมือนว่ามีคุณภาพแล้วก็มันมันก็สดใหม่จ้ะเพราะว่าเราเราชำแหละเองทุกวันนะจ๊ะ
เครื่องปรุงก็จะมีงาขาวเจ้า แล้วก็ซอสปรุงรส น้ำตาล แล้วก็น้ำปลาเจ้า ขั้นตอนเราก็เอาเนื้อหมูเจ้ามาหั่นได้ตามขนาดนะเจ้า แล้วก็หมักเข้ากับเครื่องปรุงเจ้า ทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งเจ้า แล้วก็เอาไปตากแดด อย่างน้อยก็สักสามชั่วโมงเนี่ยเจ้า
ครับ เราดูยังไงครับว่าหมูแบบมันได้ที่แล้วหรือ หรือว่าสีมันสวยแล้วครับ
จากที่เราไปจับดูอะจ้ะอย่างน้อยที่สุดสามชั่วโมงเราจะต้องไปไปดูอะจ้ะมันจะแห้งเสมอกัน หรือว่าถ้าว่ามันแดดบ่มีจริงๆอ่ะก็คือมันจะใช้วิธีผึ่งลมหรือว่าอย่างอีกอะช่วยได้บางส่วนจะ
จะใช้เวลาเหมือนหน่อย
จะใช้เวลาเมินหน่อยอะจ้ะ
แล้วเวลาเอาไปทอดปุ๊บเราสังเกตยังไงครับ
สังเกตจากที่เขาทอดอะจ้ะเพราะว่ามันจะเนื้อมันจะแห้งๆหรือถ้ามันพอดีจะพอสีมันจะชิ้นมันสุกจะถ้าทอดแข็งเกินมันก็มันก็จะบ่อร่อยอะจ้ะมันจะประมาณเนี้ยจ้ะ
แล้วก็วัตถุดิบที่นำมาทำหมูแดดเดียวนี้มีส่วนไหนบ้างอะครับ
ตอนนี้เราใจที่หมูสันนอกจ้ะมันจะมีสองอย่างสันนอกแล้วก็ที่สันคอหมูจ้ะ เขาจะใจอยู่สองส่วนจ้ะที่ว่ามันจะทำให้หมูแดดเดียวลำนะจ๊ะ
อ๋อครับ
หากแบบท่านผู้ชมอยากจะมาลองชิมซื้อเราสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนได้บ้างครับ
ตอนนี้นี่ก็ติดต่อได้ทางเพจของวิสาหกิจชุมชนเกษตรธรรมชาติปลอดภัยแม่ปานสันเกี๋ยงนี่เลยเจ้า
สำหรับวันนี้พวกเราสี่คนขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ